สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรู้ยังนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนบินไปไกลเลยครับ ไปยังดินแดนแห่งความหลากหลาย สีสัน และความลึกลับครับ นั่นก็คือประเทศอินเดียครับ หลายคนนะครับอาจจะมีภาพจำของอินเดียอยู่ในหัวอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นหนังบอลิวูดอาหารเครื่องเทศจัดจ้าน หรือภาพความแออัดวุ่นวาย แต่ผมจะบอกว่าอินเดียมีความจริงที่น่าทึ่งและคาดไม่ถึงอยู่ครับ ที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้ยังมาก่อนเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เตรียมตัวไปเปิดโลกกันเลยครับ ไปเลย อินเดียดินแดนที่เรียกได้ว่าเป็นทวีปย่อย เพราะมีความใหญ่โตและหลากหลาย ราวกับเป็นทวีปหนึ่งเลยทีเดียวครับ เป็นประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับเจ็ดของโลก และมีประชากรมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบันนะครับ แซงจีนไปแล้วนะครับ มาดูกันว่าภายใต้ความยิ่งใหญ่นี้มีอะไรซ่อนอยู่บ้างครับ อินเดียไม่ได้เพิ่งเกิดนะครับ แต่เป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเลยครับ หนึ่ง จุดกำเนิดของเลขศูนย์ ใช่ครับ เลขศูนย์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มีต้นกำเนิดมาจากนักคณิตศาสตร์ชาวอินเดียโบราณครับ ถ้าไม่มีเลขศูนย์ โลกคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของเราคงไม่ก้าวหน้ามาถึงทุกวันนี้แน่นอนครับ ลองคิดดูสิครับว่าถ้าจะคำนวณเงินเดือนแล้วไม่มีเลขศูนย์จะทำยังไง สอง ภาษาที่หลากหลายครับ คุณรู้ไหมครับว่าอินเดียมีภาษาราชการสองภาษา คือภาษาฮินดีและภาษาอังกฤษครับ และมีภาษาที่ได้รับการยอมรับในรัฐธรรมนูญอีก ยี่สิบสอง ภาษาเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ มีภาษาถิ่นที่ใช้กันจริงๆมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ภาษา โห เยอะมากครับ เดินทางไปไม่กี่ร้อยกิโลเมตร อาจจะต้องเรียนรู้ภาษาใหม่กันเลยทีเดียวครับ สาม แหล่งกำเนิดศาสนาสำคัญของโลก อินเดียเป็นบ้านเกิดของสี่ศาสนาหลักของโลกครับ นั่นคือศาสนาฮินดู ศาสนาพุทธ ศาสนาเชน และศาสนาซิกครับ ซึ่งมีผู้นับถือรวมกันนับพันล้านคนทั่วโลกครับ เห็นไหมครับว่าอิทธิพลทางจิตวิญญาณของอินเดียนั้นยิ่งใหญ่แค่ไหน สี่ เทศกาลสีสันจัดจ้าน ประเทศอินเดียนะครับ มีเทศกาลเฉลี่ยวันละหนึ่งเทศกาลครับ ใช่ครับ วันละหนึ่งเทศกาล เทศกาลที่เรารู้จักกันดีอย่างโฮลี หรือเทศกาลสาดสี ดีวาลี หรือเทศกาลแห่งแสงไฟ เป็นเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้นนะครับ แต่ในแต่ละรัฐแต่ละชุมชน ก็มีเทศกาลย่อยๆ ที่มีความสำคัญ และสีสันเฉพาะตัวอีกมากมายเลยครับ ไปอินเดียทีไรก็เหมือนได้ไปงานเทศกาลตลอดครับ แต่คุณอย่าเพิ่งคิดนะครับว่าอินเดียมีแค่ประวัติศาสตร์ ปัจจุบันนะครับ อินเดียคือ powerhouse ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมเลยครับ หนึ่ง ศูนย์กลาง ไอ ที ของโลก เมืองบังคาลอร์ได้รับฉายาว่า ซิลิคอนแวลลีย์แห่งอินเดียครับ บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ระดับโลกหลายแห่งมีศูนย์วิจัยและพัฒนาอยู่ที่นี่นะครับ และมีวิศวกรซอฟต์แวร์ที่เก่งกาจจำนวนมหาศาล อินเดียคือผู้ส่งออกซอฟต์แวร์รายใหญ่ของโลกเลยครับ สอง พลังของจูกาดนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า คนอินเดียมีแนวคิดที่เรียกว่าจูกาดซึ่งหมายถึงการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ครับ โดยใช้วัสดุที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด หรือการปรับปรุงดัดแปลง สิ่งของเพื่อจุดประสงค์ใหม่ๆ เหมือนการคิดนอกกรอบแบบอินเดียอินเดียครับ นี่แหละครับที่ทำให้เกิดนวัตกรรมแบบ Made in India ที่บางทีก็ดูแปลก แต่มันใช้งานได้จริงนะครับ สาม ระบบการชำระเงินดิจิทัลที่ก้าวหน้าครับ อินเดียมีระบบการชำระเงินแบบ ยู พี ไอ ที่ก้าวหน้ามากๆครับ การโอนเงินหรือจ่ายผ่าน คิว อาร์ Code ที่นี่เป็นเรื่องปกติและรวดเร็วมาก ใครไปเที่ยวอินเดียยุคนี้นะครับ จะเห็นว่าร้านเล็กๆข้างทางก็รับจ่ายแบบ ยู พี ไอ ได้อย่างสะดวกสบายครับ นี่คือหนึ่งในระบบที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกเลยนะครับ เรามาดูความจริงที่คาดไม่ถึงในชีวิตประจำวันและสังคมของอินเดียกันครับ อินเดียนะครับเต็มไปด้วยเรื่องราวที่อาจจะทำให้คุณเนี่ยประหลาดใจครับ หนึ่ง นมเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมครับ อินเดียเป็นผู้ผลิตและบริโภคนมรายใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ นมเป็นส่วนสำคัญของอาหารและวัฒนธรรมของอินเดียเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโยเกิร์ต ชีส หรือเครื่องดื่มอย่างลาสซี่ นมอยู่ทุกที่จริงๆครับ สอง ประเทศเดียวที่มีหมู่บ้านที่พูดภาษาสันสกฤตครับ แม้ภาษาสันสกฤตจะเป็นภาษาโบราณที่ใช้ในคัมภีร์และพิธีกรรม แต่ก็ยังมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอินเดีย ชื่อมัตตู ที่ทุกคนในหมู่บ้านยังคงใช้ภาษาสันสกฤตในการสื่อสารในชีวิตประจำวันครับ สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ สาม ปริมาณภาพยนตร์ที่ผลิตได้มหาศาล บอลลีวูดที่เมืองมุมไบเป็นอุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่ผลิตหนังได้มากที่สุดในโลก มากกว่าฮอลลีวูดเสียอีกครับ เฉลี่ยปีละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน เรื่อง ใครเป็นสายหนังต้องไปดูหนังอินเดียให้ครบแล้วนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าหนังอินเดียบางเรื่องเนี่ยบทดีมากเลยนะครับ สี่ โคที่ศักดิ์สิทธิ์ วัวในอินเดียไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงนะครับ แต่ถือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และชีวิตครับ ผู้คนจะปฏิบัติกับวัวด้วยความเคารพ ไม่ฆ่า ไม่กินเนื้อ และปล่อยให้เดินได้อย่างอิสระตามท้องถนนครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเราไปอินเดียแล้วเจอวัวเดินกลางถนน ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับความจริงเกี่ยวกับประเทศอินเดียที่ผมนำมาฝากในวันนี้ อินเดียเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยความแตกต่าง ที่อยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัว ทั้งความเก่าแก่และความทันสมัย ความวุ่นวายและความสงบทางจิตวิญญาณ ความยากจนและความมั่งคั่งมหาศาล การที่คุณได้รู้ยังเรื่องราวเหล่านี้ ทำให้เราเข้าใจอินเดียมากขึ้นว่าไม่ใช่แค่ภาพจำที่เราเห็นในข่าวหรือในหนัง แต่คือประเทศที่มีมิติที่ลึกซึ้ง และมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายที่รอให้เราเข้าไปค้นหาครับ ถ้าคุณมีโอกาสลองไปสัมผัสอินเดียด้วยตัวเองดูนะครับ คุณอาจจะตกหลุมรักความมหัศจรรย์ของประเทศนี้อย่างไม่รู้ตัวเลยก็ได้ครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ ทุกคนจะถูกใจกับการเปิดโลกในประเทศอินเดียนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องรู้ยังด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ